สวัสดีครับ พบกับคอร์สโปรแกรม Adobe Flash Professional CC Animation for Beginner สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนการวาดวัตถุในเบื้องต้นนะครับ ซึ่งการวาดวัตถุในเบื้องต้นนั้น เราสามารถทำได้หลายวิธีครับ วิธีหนึ่งในนี้ก็คือการใช้ Pen Tool คลิก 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 คลิกจนเป็นวัตถุขึ้นมานะครับ ซึ่ง Pen Tool นี้นอกจากการสร้างเส้นตรงแล้ว Pen Tool นี้สามารถสร้างเส้นโค้งได้อีกด้วยนะครับ โดยการคลิก แล้วก็คลิกค้างไว้นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อได้วัตถุแล้ววิธีการลงสีก็คือใช้เครื่องมือ Paint Bucket Tool เลือกสีวัตถุตรงนี้นะครับ ตรง Fill Color คลิกลงไป เวลาจะลงสีเส้นขอบก็ใช้เครื่องมือโปรแกรม Ink Bottle Tool เลือกสีขอบนะครับ สำหรับวัตถุที่วาดไปแล้วนั้น หากเราต้องการดัดโค้งนั้นเราสามารถใช้เครื่องมือ Selection Tool เอาเมาส์มาวางให้มีลักษณะเมาส์เป็นดังนี้นะครับ ดังรูปที่เห็นครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการดัดได้เลยนะครับ โอเคครับ อีกวิธีหนึ่งในการวาดรูปก็คือ ใช้เครื่องมือ Line Tool คลิก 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 ก็จะได้ดังรูปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ลงสีครับ วิธีสร้างรูปในแฟลชนั้นมีข้อคำนึงอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหากเราต้องการลงสี เส้นทุกเส้นจะต้องเชื่อมต่อกัน หากเส้นทุกเส้นไม่เชื่อมต่อกันดังผมจะทำในรูปนี้นะครับ ลงสี จะพบว่าไม่สามารถทำได้ครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้เครื่องมือ Pencil Tool วาดไปเลยนะครับ และทีนี้ก็มาลงสี หากต้องการดัดเพิ่มก็ใช้เครื่องมือ Selection Tool หากต้องการใส่เงาให้วัตถุนั้นสามารถทำได้ไม่ยากครับ โดยการสร้างเส้นที่อยู่ข้างในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ และทีนี้เราก็ทำการดัด หลังจากนั้นเลือกสีที่เข้มกว่านะครับ เทลงไป สงสัยเส้นไม่เชื่อมต่อกัน โอเค เอาใหม่ หลังจากนั้นให้เราลบเส้นที่ใช้กั้นสีออกนะครับ แล้วก็จะได้เงาของวัตถุในเบื้องต้นนะครับ และนี่คือการวาดรูปในเบื้องต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ